กังวลไหมครับที่มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามจะแก้กฎหมายเพื่อให้ นักการเมืองไม่สามารถยื่นเป็นนายประกันให้ครับ
ก็ถ้าเกิดสภารับผมก็ยื่นประกบเลยครับ ถ้าเกิดพรรคนั้นยื่นแล้วสภารับแต่ในขณะเดียวกันของผมยื่นตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2564 แล้วสภาปัดแต่ถ้าเกิดเข้าสู่สภาได้ผมก็ยื่นประกบ แล้วก็จะได้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็จะได้ทำให้ไม่ต้องมีใครที่จะต้องเสียสละเลือดเนื้ออย่างที่สองคนที่ทำอยู่ครับ
กังวลไหมคะที่ว่าอาจจะมี
ครับ
เหตุผลของการมาร่วมกิจกรรมยืนอยู่ข้างในวันนี้นิดนึงค่ะพรรคก้าวไกล
มาด้วยความห่วงใยแล้วก็มาคารวะครับในฐานะนายประกันของตะวันนะครับก็อยากจะส่งข้อความถึงเขานะครับแล้วก็ส่งข้อความถึงสังคมนี้นะครับว่าความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ใครมา แลกด้วยชีวิตในยุคนี้ถ้าเราปฏิรูประบบยุติธรรมตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็เลิกเห็นคนที่เห็นต่าง เลิกเห็นเยาวชนในอนาคตเป็นศัตรูของประเทศนะครับแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาอย่างมีวุฒิภาวะอันนี้จะทำให้ประเทศไม่ถึงทางตัน
อันนี้ได้พูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือยังครับเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายเรื่อง112ครับ
ก็มีในสภาอย่างที่เห็นมานะครับแต่ว่าณวันนี้ไม่มีครับก็คือ เท่าที่ทราบสถานการณ์เรื่องของสุขภาพของทั้งคู่นะครับก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็ตัดสินใจมากันเองของพรรคครับ